มีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีขององซานซูจีที่เมียนมาค่ะ สำนักข่าว AFP รายงานอ้างแหล่งข่าวว่ารัฐบาลทหารเมียนมาตั้งข้อหาองซานซูจีอดีตที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมา พร้อมด้วยวินมินอดีตประธานาธิบดีเมียนมา ใช้อิทธิพลกับเจ้าหน้าที่จัดการเลือกตั้งระหว่างการเลือกตั้งเมื่อปี 2563 และแหล่งข่าวระบุด้วยว่าทางการจะปิดคดีนี้ภายในเวลา 6 เดือน รัฐบาลทหารเมียนมายกเลิกผลการเลือกตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วโดยระบุว่าทางการมีหลักฐานการโกงการเลือกตั้งจำนวนมากรวมทั้งจับกุมตัวเจ้าหน้าที่ระดับสูงในคณะกรรมการการเลือกตั้งไปแล้วหลายคนนับตั้งแต่ก่อรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วค่ะ กลุ่มผู้ประท้วงหลายพันคนรวมตัวบริเวณลานด้านหน้าอาคารรัฐสภาในออตตาวาประเทศแคนาดาเพื่อร่วมกันแสดงความไม่พอใจต่อนโยบายของรัฐบาลที่บังคับให้คนขับรถบรรทุกข้ามพรมแดนจะต้องฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 โดยมีคนขับรถบรรทุกอีกจำนวนมากกำลังมุ่งหน้าสู่เมืองหลวง ผู้ประท้วงเรียกการเคลื่อนขบวนประท้วงในครั้งนี้ว่าขบวนแห่งเสรีภาพ พร้อมทั้งประกาศว่าจะไม่ยุติการชุมนุมจนกว่ารัฐบาลจะยกเลิกข้อบังคับ ก่อนหน้านี้จัสติน ทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดาแสดงความกังวลว่าการชุมนุมอาจจะลุกลามกลายเป็นเหตุรุนแรงพร้อมระบุว่าการเคลื่อนขบวนในครั้งนี้จะเป็นตัวแทนของคนกลุ่มน้อยที่ไม่ได้สะท้อนถึงความเห็นของชาวแคนาดา เมื่อเดือนที่แล้วรัฐบาลแคนาดาและสหรัฐออกกฎบังคับให้คนขับรถบรรทุกข้ามพรมแดนจะต้องฉีดวัคซีน ซึ่งในส่วนของแคนาดาประมาณ90%ของคนขับรถบรรทุกและ77%ของประชากรได้รับวัคซีนครบ 2 โดสแล้ว โดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวในการชุมนุมที่รัฐเท็กซัสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยแสดงความชื่นชมผู้ประท้วงในแคนาดาที่ยืนหยัดอย่างกล้าหาญเพื่อต่อต้านข้อบังคับที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย